มานี่ก็ใกล้ วันคริสต์มาสแล้วนะ งั้นนี่ อาหารวันนี้ นี่นี่ฉันตื่นเต้นจะตายลืมเพื่อนที่ตายไปแล้วฉันเจอผีซานตาคลอสแน่คืนนี้ฉันน่ะไม่ไหวแล้วนะ ฉันเข้าเข้าไปที่นี่ดีกว่าอ่ะฉันกินอาหารจะตัวกลัวเลยเหรอนี่มา จะหาของขวัญให้เพื่อนใหม่แล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปหาเพื่อนใหม่มาตรงถนนตรงนั้นดีกว่า ว่าเจอคนจีนซะงั้นอ่านภาษาจีนไม่ออก นี่พวกเราเป็นคนไทยคนหนึ่งนะ นะไม่เอาหรอกไม่อยากได้เพื่อนคนไทยที่มาที่นี่ นี่แบบนั้นน่ะ บุย เดี๋ยวทำไมขาจะเป็นแบบไหนเนี่ยมาเตะขาจะแล้วเนี่ย จะจะมาหาเพื่อนใหม่แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่เรา นะฮะ ฮะเดี๋ยว เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวนะที่ผ่านมาฮาโลวีนฉันไม่ได้จัด จัดอะไรเตรียมให้เพื่อนเพื่อนของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรเลยนี่ ไม่เป็นไรหรอก ฉันน่ะอยากเตรียมของขวัญให้เพื่อนจะตายอยู่แล้วแล้วไว้วันหน้าฉันจะมาเรียนแล้วกันตอนนี้หกตอนนี้ยัง ยังหกโมงอยู่เลยเพื่อนยังไม่มากันเลยอ่ะ สงสัยเรามาเช้าเกินไป อืม